Indiana Jones and the Dial of Destiny ภาพยนตร์อำลาบทนักผจญภัยสุดขอบฟ้าในนามอินดี้ กับภารกิจครั้งสุดท้ายที่เชื่อมโยงระหว่างตั้งแต่อดีตและปัจจุบัน ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันครับ คุณกำลังฟัง วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมา คือพอดแคสต์ที่จะมารีวิวภาพยนตร์ซีรีส์ที่ไม่ซีเรียสทั้งเก่าและใหม่ ดำเนินรายการโดยสิทธิพลดวงมณีและวรธรรมจันทรึก สวัสดีคุณผู้ฟังครับ พบกับวันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมา พบกับผมสิทธิพลดวงมณีครับ
ผม ดับเบิลยู ซี Warm ครับ
เพลงที่เราได้ยินไปสักครู่นี้น่าจะเป็นเพลงที่คนดูหนังหลายๆคนน่าจะคุ้นหูนะครับ นั่นก็คือ Indiana Jones Indiana Jones เนี่ยเป็นมีประวัติศาสตร์
ใช่
มายาวนานมากตั้งแต่โหปีพันเก้าร้อยเท่าไหร่แล้วอะตั้งแต่แฮริสัน ฟอร์ดยังหนุ่มๆ ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่
ใช่ ตั้งแต่ภาคแรกน่าจะเป็นประมาณ
แนว
หนึ่งเก้าแปด สักอย่างอะ
เออประมาณนั้นประมาณหลาย สามสิบกว่าปีได้แล้วมั้ง สามสิบสี่สิบปีได้แล้ว ช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงที่ลูคัสฟิล์มทำเกี่ยวกับอยากทำหนังเรื่องเกี่ยวกับผจญภัยเขาก็แต่เขาไม่กำกับเองเขาให้สตีเวนสปีลเบิร์กเป็นคนกำกับ
ใช่ๆ
และเขาก็สร้าง อินเดียนาโจนส์ขึ้นมา แล้วก็ได้ harrison ฟอร์ดเล่นเป็นอินเดียนาโจนส์ แน่นอนว่าในหนังยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นหนังที่เป็นผจญภัย
ครับ
เอ้ยไม่ใช่หนังผจญภัย ในยุคนั้นมันจะเป็นหนังธรรมดาไม่ค่อยมีหนังผจญภัยสักเท่าไหร่ อินเดียนาโจนส์พออินเดียนาโจนส์เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น
ครับ
เหมือนกับเกี่ยวว่าโหนี่มันเป็นภาพยนตร์ที่สนุกสนานมากเกี่ยวกับการล่าขุมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ประสบความสำเร็จมาเรื่อยตั้งแต่ภาคหนึ่ง สอง สาม แน่นอนว่าคุณกับผมเกิดไม่ทันหรอก
ฮะ ใช่
ใช่เกิดไม่ทันแต่มาทันภาคสี่อาณาจักรกะโหลกแก้ว ที่ได้ใช้อาราบับมาเล่นเป็น เป็นลูกของอินดี้ กับอีกแม่หนึ่งนะครับ
อา แต่ผมก็ไม่ได้ดูในโรงนะ คือผมก็มาตามดูในสตรีมมิงแทน เพราะว่า อ่า Disney Plus Hotstar เนี่ย เขาเอามาลงครบทุกภาคเลย
ใช่
เพราะยังไงคือผู้ถือครองลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็น Disney อยู่แล้ว ยังไงเขาก็เอามาลงสตรีมมิงของเขาเอง
ใช่ ใช่ต้องต้องพูดงี้ก่อนเมื่อก่อนเนี่ย ลูคัสฟิล์มเป็นคนทำอินเดียนาโจนส์แล้ว Paramount Pictures เป็นคนจัดจำหน่ายถูกต้องไหม แต่พอหลังจากที่ดิสนีย์ซื้อลูคัสฟิล์มแล้วเนี่ย
ครับ
เอ่อ อ่า พระ Indiana Jones เนี่ยก็ไปอยู่ในลิขสิทธิ์ของ ดิสนีย์ ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ในการเอามาลงสตรีมมิ่งอะไรของเขาได้อยู่แหละ แต่ภาคนี้ก็ยังได้ Paramount Picture ใน ในการร่วม ร่วม ร่วม ร่วมสร้างหนังเรื่องนี้อยู่นะ เออ เพราะใคร
ครับ
ใครไปดูก็จะเห็นโลโก้อะไรอย่างเงี้ย ก็ อ๋อ เดี๋ยวย้อนไปภาคสี่
ใช่
ภาคสี่เนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูในโรงเหมือนกัน แต่ว่าผมได้ดู ดี วี ดี ซึ่งนั่นนั่นเป็น
ครับ
นั่นเป็นครั้งแรกที่ได้ดู Indiana Jones เลยนะ แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันสนุก สนุกมาก
อืม
โห มันมีการล่าขุมทรัพย์กัน แต่ตอนนั้น อิน Harrison ford ก็ ก็เริ่ม เริ่มแก่แล้วอะ อายุ สี่สิบ ห้าสิบ กว่าแล้ว แล้วก็
ครับ
ด้วยความที่เป็นเด็กรุ่นเก่า เรา คนอื่นเขาจะดูภาคหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่พวกเราดู สี่ สาม สอง หนึ่ง
ใช่ ดูย้อนไปเรื่อย
ใช่
ๆ
ใช่ ภาคสามผมจำได้ ผมดู Big Cinema ผมดูช่องเจ็ดเลย ส่วนภาคสองกับภาคหนึ่งผมก็ดูใน Disney Plus นั่นแหละ เก็บ
ครับ
คุณก็เหมือนกันใช่ไหม ดู ดูเหมือนกัน
ใช่ คือผมมาตามย้อนดู เพราะเห็นว่าพอภาคล่าสุดเนาะ
อือฮึ อืม
ก็จะเข้ามาปุ๊บ ผมก็ไปตามเก็บย้อนดู เออ คืออยากรู้ว่า
อืม
เรื่องราวที่มาที่ไปของตัวละครที่ชื่อว่า Indiana Jones เนี่ย
อืม
มันเป็นยังไง เขาผจญภัยอะไรมาบ้าง
อืม
แล้วก็ เอ่อ ก็ลองดูเผื่อว่าเขาจะใส่ Easter egg มา เพราะว่าภาค
อืม
ภาคปัจจุบันเนาะ ล่าสุดกับภาค
อืม
สี่ เนี่ย มันก็ค่อนข้างห่างกันพอสมควร
ห่างมาก
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ห่างมากๆเลย
ก็เลยไปดูเพื่อแบบ เฮ้ย เผื่อเขาจะมี Easter egg อะไรใส่เข้ามา อะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ แล้วก็ภาคปัจจุบันครับ Indiana Jones and the Dial of Destiny ก็ห่างจากภาคอาณาจักรกะโหลกแก้วไปประมาณ สิบ กว่าปีอ่ะ <chuckles> ฉาย เพราะฉายครั้งนั้นปี
ครับ
สองพันแปด อ่ะ อันนี้นี่ สองพันยี่สิบสาม แล้วอ่ะ โอ้โห มัน
ครับ
ช่างห่างเหินอะไรกันก็ไม่รู้ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันว่าทำไมมันถึงได้ยืดยาวขนาดนี้ โอเค มาในเรื่องของภาคนี้นะครับ Indiana Jones and the Dial of Destiny หรือว่าภาค ภาค ภาคไทยเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า Indiana Jones เนี่ยมีชื่อภาษาไทยว่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าถูกต้องไหม หนึ่งถึงสี่
ครับ
ใช้ชื่อนี้ตลอด แต่ภาคนี้ใช้คำว่า Indiana Jones เลย ซึ่งไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเป็น เป็นภาคสุดท้ายแล้วเขาเลยอยากตั้ง ตั้งชื่อให้มันแบบเป็นชื่อเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ Indiana Jones ภาคนี้เล่า เล่าถึง อ่า Indiana Jones ในวัยเกษียณ เขาได้ผิดหวังจากครอบครัวก็คือภรรยาของเขาจากภาคสี่ได้เลิกลากันไป ส่วนลูกก็ส่งไปเป็นทหารแล้วก็ไปเสียชีวิตที่นั่น เขาก็เหมือนตัวคนเดียวไม่เหลืออะไรเลย
ครับ
ก็อยู่ในอพาร์ตเมนต์หนึ่งในนิวยอร์กนะฮะ แต่ว่าเขามีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ย้อนกลับไปในช่วงอดีต นั่นคือสมัยในยุคนาซี สมัยที่เขาเป็นหนุ่มๆแหละ ถ้าทุกคนดูก็จะเห็นใน trailer ว่า Harrison ford มีหน้า มีช่วงหนึ่งที่มีหน้าเป็นหนุ่มๆอยู่ เขาได้
ใช่
ถูกนาซีจับ จับไปแล้วก็พบว่านาซีเนี่ยได้ขนของพวก สมบัติเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วมีสมบัติชิ้นหนึ่งที่เรียกว่า
สมบัติมีค่า
ใช่มีสมบัติชิ้นหนึ่งที่เรียกว่ากลไกแอนติไคเทรา ที่คิดค้นโดยอาร์คิมิดีส อ่า มันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งซึ่งนาซีเนี่ยต้องการ มันได้แต่ปรากฏว่ามี อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพื่อนของอินเดียนาโจนส์ที่ชื่อชอเนี่ย ขโมยมันไป แต่ไม่ขโมยเอาไปเอาไปขายนะเอาไปเก็บแล้วก็เอาไปศึกษามันต่อ
ครับ ใช่
ซึ่งซึ่งตอนนั้นนาซีก็ไม่ได้ไปจนผ่านมาในยุคปัจจุบันอ่ะแล้วก็กลับมายุคอินดี้ปัจจุบันในยุคที่อ่า ช่วงสงครามสงครามเย็นมั้งเพราะว่าเป็นช่วงที่อเมริกาส่งคนไปขึ้นไปขึ้นดวงจันทร์ถูกต้องไหมช่วงนั้นทุกคนไม่คิดถึงอดีตแล้วคิดถึงอนาแต่อนาคตเลยว่า อนาคตเราจะไปดวงจันทร์เราไปอวกาศกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็มีด็อกเตอร์คนหนึ่งที่เคยทำงานให้กับนาซี
ใช่ครับ
เขาชื่อเขาชื่ออะไรนะที่เล่นโดยแมตต์
ใช่
กินสกี้นั่นแหละ เขา
ครับผม
เขาก็ต้องการ คือคือไอ้ไอ้ไอ้กลไกแอนติไคเทราเนี่ยก็ยังอยู่ในหัวเขาอยู่เขาเขาคิดว่าสักวันหนึ่งเขาต้องเจอมัน ซึ่งเขาต้องการไอ้กลไกเนี้ยเพื่อใช้ เกี่ยวกับเขาเชื่อว่าไอ้ไอ้ กลไกแอนติไคเทราที่อาร์คิมิดีสคิดค้นเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในช่วง อ่ารอยแยกของเวลาได้ก็คือย้อนเวลากลับไปได้เพื่อไปทำอะไรบางอย่างกับพวกนาซี อืม ซึ่ง
ใช่
ลูกสาวของชอเนี่ยได้มาเจอกับอินเดียนาโจนที่เราดูในตัวอย่างตัวอย่างก็จะเห็นนะครับ มาเจอกับอินเดียนาโจนที่มหาวิทยาลัยแล้ว เพื่อที่ต้องการหาว่าอ่าไอแอนติไคเทราเนี่ยอีกครึ่งนึงอยู่ที่ไหนแต่ปรากฏว่าเธอไม่ได้คิดจะเก็บไปฮะเธอจะเอาไปขาย พูดง่ายๆคือพ่อ
ใช่
ศึกษาไว้ลูกจะเอาร้อนเงินนั่นเอง และและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของอินเดียนาโจนภาคนี้
ใช่ เหมือนปล่อยของในตลาดมืด อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นน่ะเนาะ
ใช่ ใช่ เรื่องราวของมันก็คล้ายๆประมาณนี้ ตอน
คร่าว ๆเนาะ
ที่
ประมาณนี้
ตอนที่ ดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ยเรารู้สึกว่า จริงๆก็แอบผิดหวังนะสำหรับคนที่เป็นแฟนอินเดียนาโจนส์ สำหรับคุณนะรู้สึกว่า
คือตอนผมดูเนี่ย ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะ
อืม
คือดูเพลิน ๆ น่ะ กะเอาเพลินอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าเราก็ไปเก็บ
อืม
มันมาทุกภาคแล้วอะจากสตรีมมิง แล้ว
อืม
เราก็เข้าไปแล้วด้วยความไม่ได้คาดหวังอะไร ก็กะว่า เออ ด ดูหนังล่าสมบัติเพลิน ๆ
อืม
มาดูแล้วก็ เออ ก็ ก็เพลินจริง ๆ แต่ก็ไม่ได้ว่าหวือหวามาก หรือว่า ให้เรารู้สึกเหมือนสนุกไปกับเรื่องอะ
อืมอืม
เพราะรู้สึกว่าการแก้ไขหรือการแก้ปมของเขาอะ
อืม
มันดูง่าย
อืม
ง่ายแบบง้ายง่าย ถ้าเทียบกับ
อืม
หนังล่าสมบัติของ Nicolas Cage ก็คือ Treasure International อะ คืออันนั้นน่ะเรารู้สึกว่า
National National Treasure
เอ่ อ เขา เขาเรียก เขา เออ เขา เขา เขาทิ้งปมไว้ ไว้ดีกว่า
อืม
เรารู้สึกว่าเราดูแล้วเราสนุกกับ
อืม
ไปกับการแก้ปมของ Nicolas Cage อะ
อืม
แต่กลับกันน่ะกับเรื่องเนี้ย Indiana Jones คือแทบ คือยังไงดีอะ ไม่ค่อยได้แก้ปมอะไรมาก คือเหมือนเขาเป็นคนที่มีความรู้เยอะมาก ๆ อะ
อ่า
แต่เขาก็ไม่ได้เอามาใช้แบบโชว์พราว หรือว้าวกับการแก้ของเขาอะ เขาก็เหมือนเป็นหนังนิ่ง ๆ แก้ แก้ปมนิ่ง ๆ แล้วก็
อืม
รู้สึกว่า เขาคงทำมาเพื่อให้แฟนบอยที่ติดตามมานานแล้วอะ
อืม
ดูแล้วรู้สึกแบบแฮปปีมาก ๆ เพราะรู้สึกว่าเขามี Easter egg ตัวละครเก่า ๆ เอย คุณสิทธิพลรู้สึกยังไงบ้างครับ?
คือด้วยด้วยความที่เราดู Indiana Jones มาตั้งแต่ต้นน่ะ แล้วเรารู้ว่าสี่ภาคที่มันผ่านมาเนี่ย มันกำกับโดยสตีเวนสปีลเบิร์กตลอด แล้วเราก็จะได้เห็นลายเส้นของเขาอะ
ครับ
ลายเส้นการกำกับการดีไซน์ช็อต ดีไซน์ฉากแอคชั่น การขุดล่าสม ขุดล่าสมบัติอะไรทั้งหลายอะ คือมันจะเต็มไปด้วยจินตนาการ แล้วก็การผจญภัยที่เราคาดไม่ถึงโดยเฉพาะฉากแอคชั่น รวมไปถึงการที่เข้าไปล่าขุมทรัพย์ มันเหมือนเป็นเกมเกมนึงที่เราจะต้องไปล่าขุมทรัพย์ ถ้าคุณก้าวพลาดหรือสักอย่างคุณอาจจะตายถึงชีวิตได้อะไรนึกออกไหม แต่สำหรับภาค
ครับ
ภาคเนี้ย Indiana Jones ภาคห้าเนี่ย เรารู้สึกว่าพอเปลี่ยนผู้กำกับปุ๊บ มันก็ยังให้ความรู้สึกเป็นหนังผจญภัยอยู่ แต่มันไม่แค่ไม่เหมือนเดิมเท่านั้นเอง อาจจะไม่เหมือนเดิม
อืม
แค่ผู้กำกับด้วย แต่จะเป็นถึงสังขารของ Harrison Ford ที่ไม่สามารถบู๊ได้มากกว่านั้น แต่อันนั้นน่ะเราไม่อยากไปเราไม่อยากไปคิดอะไรตรงนั้นมาก
ใช่
แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ พอมันเปลี่ยนผู้กำกับอะ ผู้กำกับคือสตีเวนสปีลเบิร์ก สตีเวนสปีลเบิร์กอะเขาเป็นพ่อมดฮอลลีวูดอยู่แล้ว ทุกคนก็รู้ พอเขาทำหนังอะไรนี้ออกมา มันจะออกมาสนุกเร้าใจตื่นเต้นตลอด แต่ว่าภาคนี้เนี่ยมันค่อนข้างหายไปนิดนึง เข้าใจว่าอยากทำหนังผจญภัยที่ให้มันร่วมสมัยมากขึ้น
ครับ
ให้มันคล้ายๆกับหนังแอคชั่นที่เราดูกันในยุคนี้ แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องแบบนั้นก็ได้ เราโอสคูลแบบเก่าก็ได้ แต่เล่าเรื่องให้มันรู้สึกว่าอยู่ในยุคใหม่นั่นเอง ไอ้ช่วงที่เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ย เราก็รู้สึกว่า อ่ะ มันก็พอทำได้ พอ พอไปไม่ได้ เรารู้สึกว่า เออ มันโอเคอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉากที่ผมชอบรู้สึกก็คือช่วง ช่วงท้ายของเรื่องที่ไขปริศนาว่าไอ้กลไกแอนติไคเทราเนี่ย มัน มัน มันพาเราไปสู่ที่ไหนอะไรยังไง เออ ตรงเนี้ยมันยังว้าวอยู่
ก็บอกว่า คือชอบฉากนั้นเหมือนกันนะ คือฉากที่ช่วงที่แบบไขปริศนา
อืม
นาฬิกา แล้วก็ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เขาแบบวางไว้อะ คือรู้สึกว่า
อืม
เออ ทั้งเรื่องเลยอะที่เล่ามาตั้งแต่ต้นน่ะ
อืม
มันมาพีกอยู่ช่วงนั้นช่วงเดียว แล้วแบบ
ใช่
เออ มัน มันสนุก แล้วมันก็ว
อืม
เออ ทึ่งที่แบบ คือเป็นการย้อนเวลาอีกแบบ รูปแบบหนึ่งที่รู้สึกว่า
อืม
เออ ไม่น่าเบื่อ แล้วก็เออ
อืม
ดีเลยที่มีเล่นมุก มุกใหม่ ๆ อะ มันไม่ใช่แบบซ้ำซากจำเจเหมือนหนังย้อนเวลาอื่น
อ่า
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ยังมีและขาดอยู่ก็คือดน ดนตรีประกอบของคุณปู่จอห์นวิลเลียม ที่เขาทำมาตลอด สี่ห้าภาคเนี่ยก็ยังเร้าใจอยู่
ครับ
แต่มี แล้วก็ เอ่อ พวกการพอเขาเดินทางแยกประเทศอะ อ่า ใน Indiana Jones เนี่ยมันจะมีแบบภาพแผนที่ dissolve แล้วก็เขาก็จะชี้ว่าเราเดินทางจากไหนไปไหนแล้ว
ครับ
เออ มันยังมีอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่เสียดายมากที่ไม่เอากลับมาก็คือเสียงเอฟเฟกต์
ครับ
เสียงเอฟเฟกต์ที่ใช้ในการต่อยอ่ะ ถ้าใครดู Indiana Jones จะรู้ว่าเสียงเสียง
อืม
เสียงต่อยมันจะ มันจะ ตึ๊ช ตึ๊ช อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนเรื่องอื่นอ่ะ อ่า ซึ่งในภาคสี่อ่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่ายุคสมัยมัน มันใหม่ มันใหม่แล้ว เขาก็ยังใช้เสียงนั้นอยู่ แต่สำหรับภาคเนี้ยเขาไม่ใช้เสียงเหล่านั้นแล้ว เป็นเสียงใหม่หมดเลย เป็นเสียงต่อยแบบตึก ตึกตึก แบบที่เราได้เห็นดูในหนังแอคชั่นเรื่องอื่นๆอ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมไม่เอากลับมาวะ
ครับ
อะไรเงี้ย คุณก็มีลิขสิทธิ์ในการเก็บเสียงพวกนี้อยู่แล้วเงี้ย
อือๆๆ
เสียดายที่
ครับ
เอาไม่เอามาใช้ แล้วรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันโอสคูลมากๆนะ คือเราไม่ได้
ใช่ ๆ
อนุรักษ์นิยมมากนะ แต่เรารู้สึกว่า Indiana Jones เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ไง มันอยู่ มันมีธีมของมัน มันมี อ่า เอกลักษณ์ของมันที่มันเป็น ที่มันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม
ครับ
นั่นแหละ ซึ่งและส่วนฉากปิดตำนานน่ะ หลายๆคนก็พูดบ่นเหมือนกันว่า เฮ้ย มัน มันไม่ ไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่วะ มันไม่เหมือนกันอำลาเลยอะ แบบนึกจะจบก็จบแบบนั้นเลย หนังอย่างเงี้ยจบแบบไหนก็ได้
ใช่
เออ
ใช่
อืม
จริง ๆ คือตอนผมดูผมก็นึกว่ามันน่าจะพีกอะไรมากกว่านี้อะเนาะ แต่ว่ามันก็จบแบบดื้อ
ใช่
ๆ อะ จบกันแบบง่าย ๆ อะ แล้วก็ด้วยความยาวของหนังอะมัน สองชั่วโมงอะ
อืม อืม
คือเรารู้สึกว่า สอง ชั่วโมงเนี่ย คุณน่าจะใส่อะไรให้มันมากกว่าเนี้ยหรือเปล่า
อืม
คือ
อืม
มันนิ่ง มันเป็นกราฟที่ เป็นหนังที่กราฟนิ่งมาก ๆ อะ <chuckles>
ใช่
จริง ๆ แต่ว่ามันก็มีเหวี่ยงอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
อืม
ก็คือช่วงซีนท้าย ๆ นั่นแหละ แต่พอซีนท้ายเลย
อืม
เลยจุด ซีนพีกไปแล้ว แล้วก็มาเพื่อแบบบทสรุปจบอะ มันก็นิ่งเหมือนเดิมอะครับมัน
อ่ะ ก็นิ่ง
มันไม่ได้รู้สึกแบบตื่นเต้น หรือเพื่อจะปูทางไปภาคต่อไปไหมก็ไม่เชิง หรือจะปิด
อืม
ฉ ฉากจบ อ่าหมดแล้ว
อืม
Indiana Jones มันก็ไม่ มันก็ไม่จบขนาดนั้น
ก็ไม่ใช่ เออ
อืม
เนี่ยเขารู้สึกเสียดายฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ แล้วก็ขณะนี้ Indiana Jones ก็ยัง ยังฉายโรงอยู่ ซึ่งตอนนี้รายได้ออกมาก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ ช่วงนี้เป็นอะไรหนังที่ทำรายได้ไม่ค่อยดีเลย <chuckles> เพิ่งได้ไปหกหกสิบกว่าล้านเอง
ใช่คือ กลายเป็นว่า
อืม
หนังที่ผ่านมา ที่เข้าที่ผ่านมา คือผมคิดว่า เออ หนังมันหนังใหญ่ ๆ เนาะ เข้าไม่ว่าจะเป็น
อืม
The Flash
อืม
อ่า หรือเนี่ย อย่าง Indiana Jones เนี่ย
อืม
หนัง สอง เรื่องเนี้ย ถือ ผมถือว่าอยู่ใน สเกล ใหญ่ แล้วก็
อืม
ทุกคนแทบจะเกือบหมดอะรู้จัก แต่กลายเป็นว่าทำรายได้ไม่ได้ดีเลยอะ
ใช่ อืม เนี่ยคือ คือสิ่งที่น่าเสียดาย แล้วก็รู้ เหมือนรู้สึกว่า Indiana Jones กลับมาผิดเวลาปะ ผมคิดว่ามัน มันเหมือนมาผิดเวลา
จะว่าผิดเวลาไหมก็ไม่เชิงนะครับ คือผมก็เข้าใจ
อืม
เอ่อ ทางทีมงานที่เขาอยากจะทำออกมาเนาะ แต่ว่า
อืม อืม
มัน เขาเรียกว่าไง มันอยู่ที่ว่าคนทำ หรืออะไร ผมก็ไม่อยากจะโทษ ม ค่าย หรือโทษทีมงาน หรือโทษผู้กำกับ หรือโทษคนเขียนบทเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้ามันทำหนังออกมาได้ไม่ตอบโจทย์กับผู้บริโภคเนี่ย มันก็
อืม
มันก็แป๊กอะ
ใช่ ๆ เคย เคยลองถามแบบคนเด็ก เด็กรุ่นใหม่ ๆ อะไรเงี้ย รู้จัก Indiana Jones ไหม ทุกคนส่ายหน้าเลย เออ ไม่รู้ <chuckles>
ครับ
เขาไม่รู้อะ เขาไม่รู้เลยว่าคืออะไร
ใช่ ๆเพราะหนังมันค่อนข้างเก่า
เออ อาจจะเป็น เนี่ย อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าคนรุ่นเก่าก็ตาย ๆ ไป คนรุ่นใหม่ก็ อะไรอะ นี่ นี่หนังอะไรเหรอ อะไรอย่างเงี้ย อีเนี่ย
ใช่
Harrison Ford เป็นใคร อะไรอย่างเงี้ย คนก็เลยอาจจะแบบ ไม่ ฉันไม่ดู ฉันไม่รู้จัก หมดหนังยุคผจญ
ใช่ๆเป็นไปได้ครับ
หนังยุคผจญภัยล่าขุมทรัพย์ ล่าขุมทรัพย์เอย อะไรเอย โอ๊ย มันเอาไปแล้ว อย่างเงี้ย เด็กรุ่นใหม่อาจจะคิดแบบนี้ เออ ส่วนคน
อา
ส่วนคนรุ่นเก่าอะก็ยัง
ใช่ๆ
ก็ยังอินอยู่ อืม
ใช่
ใช่ ก็ลองไปดูนะครับ Indiana Jones ตอนนี้ก็ยังฉายโรงอยู่ ก็ใครที่อยากดูหนังผจญภัยดีๆ สักเรื่องนึงนะครับ แต่ แต่แนะนำให้ไปดูภาคก่อนๆ ภาคก่อนๆ
ดูเพลิน ๆ
อืม อาจจะไม่ใช่ภาคต่อที่ดีที่สุด แต่ Indiana Jones and the Dial of Destiny ก็ทำให้เราหายคิดถึงหนังแฟรนไชส์เรื่องนี้สักทีนะครับ